มึงอยู่มานานแล้วอ่ะมึงจะเอาอะไร มึงจะสู้อะไรกู ผมอาจารย์ต่อเนี่ยปู่ขุนหารขุนศรีเนี่ยอยากได้อะไรอยากได้บุญอะไร ให้หนูคนนี้ถือศีลแปดเอาไหม เอาพยักหน้า เอาไหมลูก หรือจะเอายังไง หรือจะให้ฉันเนี่ยหรือจะให้ฉันไปหาที่นู่นที่โคราชนู่นแล้วเดี๋ยวฉันเสริมสิริมงคลให้แล้วมาเจรจากันเอาไหมลูก เอาไหม เอาใช่ไหมครับไม่เอาแล้วอยากได้อะไรอ่ะ ทำไมอยากได้ชีวิตมันหรือว่าอยากได้อะไรอยากให้มันล่มจมไม่สบายหรอ เป็นใครเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าเป็นของที่ใครส่งมาเป็นเจ้ากรรมนายเวรพยักหน้าลูก ไม่ใช่ มีคนส่งมาใช่ไหมถ้ามีคนส่งมาพยักหน้า เอาอย่างนี้ มาอยู่กับผมไหมผมเลี้ยง มาอยู่กับผมผมเลี้ยงไม่ต้องกลับไปหาอาจารย์คนนั้นจะได้ไม่ต้องมีปัญหาแล้วก็ให้หนูคนนี้มีชีวิตที่ดีขึ้นสบายขึ้นแล้วเดี๋ยวให้หนูคนนี้พรพิมลเนี่ยทำบุญให้ถือศีลแปดให้เอาไหม ถ้าเอาพยักหน้าครับเอาไหมลูก เอานะ เอาฟังนะ ตั้งเดี๋ยววางสายวางโทรศัพท์อะไรเสร็จปุ๊บนะแล้วมาอยู่ที่ตัวผมนี่ณบัดนี้แล้วให้หนูคนนี้หายเป็นปกติภายใน3วัน7วัน5วันเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะบอกคุณอีกทีนะคุณพรพิมลนะว่าคุณต้องไปทำอะไร1 2 3มาอยู่ที่ผมเนี่ยมาเลยไม่ต้องกลัวเยสวะ เอ้ย จบเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วโล่งไหมโล่งไหม โล่งเปล่าดีใจไหมดีใจไหม เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้นั่งสมาธิสวดมนต์บทอะไรก็ได้แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลอะไรต่ออะไรนั่งไปเรื่อยๆสวดจนกว่าผมจะโทรกลับไปอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมสื่อสารแป๊บเดียวผมวางสายคุณสวดไปเรื่อยๆนะสวดไปเรื่อยนะโล่งเปล่าโล่งเปล่าโล่งไหม แป๊บหนึ่งเขามาหาผมแล้วเดี๋ยวก่อนผมคุยก่อนใจเย็นแป๊บหนึ่งครับ ไม่ต้องทำอะไรมาก เจรจา แล้วก็เอาเขามาเลี้ยงเพราะเขาก็ถูก อาจารย์ท่านหนึ่งส่งมาจากคนเหี้ยๆที่ทำของใส่กันแล้วก็ผมก็เขากลับไปไม่ได้กลับไปเขาก็ต้องโดนด่าเพราะนั้นเนี่ยผมก็เอาเขามาเลี้ยงก็เดี๋ยวปู่เขาคงเลี้ยงให้ทานข้าวให้อะไรให้อยู่นู่นอยู่นี่เดี๋ยวพลังจิตอะไรต่ออะไรพลังดวงวิญญาณเขาแข็งแกร่งขึ้นเขาอยากไปทำบุญตรงไหนอะไรก็ไปเพราะนั้นเนี่ย ตำหนักผมสายอย่างนี้แบบอย่างนี้นะครับก็ตามนี้เดี๋ยวสื่อสารกับตรงนี้ก่อนว่าเขาอยากได้บุญอะไรยังไงแบบไหนแล้วเดี๋ยวดูว่าหลังจากนี้3วัน5วัน7วันหายไปปกติไหม คนทำของใส่คนโดนของกินข้าวไม่ลงนอนไม่หลับนู่นนี่นั่นจิตตกเหมือนซึมเศร้าเป็นท่านี้นะครับตันขอโทษนะครับไม่ได้บูลลี่ใครนะครับแต่ตำหนักผมสไตล์นี้ รอชมครับ จะถามก่อนว่า โดนแบบนี้รู้สึกไม่ดีแบบนี้มานานเท่าไหร่แล้ว
8 ปีค่ะ
8 ปีใช่ไหมครับโดน8 ปีนะครับ กินไม่ค่อยอร่อยนอนก็หลับไม่สนิทตื่นมาก็เหมือนไม่ได้นอนแล้วก็ชีวิตหม่นหมองเหมือนหดหู่ชีวิตนอยหมดเลยใช่เปล่า แล้วเมื่อกี้ตอนที่ดึงออกรู้สึกโล่งเลยใช่เปล่า นะเดี๋ยวผมจะส่งผมแคปได้รูปหน้าคุณไว้เมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งให้คุณดูหน้าคุณเมื่อกี้นี้นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เพิ่งให้ผมเคยไปเอาออกที่ไหนบ้างไหม
ไปเยอะมากค่ะ
ไม่ออกใช่ไหม
ค่ะ
ตามนี้นะ เตรียมจดนะครับไปทำ
กลับมา
อะไรนะครับ
มันกลับมาเหมือนเดิมออกแล้วมันก็กลับมาเป็นอีก
ฟังนะครับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะห้ามเกลียดเขา ห้ามเกลียดคนทำห้ามเกลียดของห้ามเรียกเขาว่ามันเรียกเขาว่าเธอคือเราเป็นมิตรกับเขานะแล้วก็ทุกอย่างนี้ถ้าสมมติผมจัดแจงให้คุณแล้วคุณเหมือนคนปกติยิ้มแย้มแจ่มใสทำงานได้ไปเที่ยวตีไปเล่นกับเพื่อนเล่นกับใครต่อใครยิ้มแย้มเฮฮากินเบียร์กินอะไรต่ออะไรสนุกสนานเต้นได้เต้นเหมือนที่คนชอบเต้น อารมณ์ร่าเริงเหมือนสมัยก่อนเป็นคนชอบเต้นชอบร่าเริงใช่ไหมเธอ ถ้าเธอหายเป็นปกติ ฟังนะขออย่างเดียว ห้ามโกรธเขาต้องอโหสิกรรมนะ
ค่ะ
เพราะนั้นเตรียมโจทย์ข้อหนึ่งนะครับ ไปวัดทุกครั้ง เรียกเขาไปด้วยทุกครั้ง นะครับ
ค่ะ
สองเพราะนะไปวัดทุกครั้งเรียกเขาไปด้วยทุกครั้งแล้วก็ทำบุญเสร็จแบ่งบุญให้เขาทุกครั้งนะ
ค่ะ
โดยวิธีการเข้าวัดจะทำบุญอะไรก็ได้ทุกบุญนะแบ่งให้เขาทุกครั้งข้อสอง ไปวัดที่มีพระพุทธชินราช ที่พิษณุโลก ไปแล้วก็ไปไหว้ฝากเนื้อชอบไปไหมหรอแล้วไปฝากเนื้อฝากตัวนะครับ ไปฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานพระพุทธชินราชแล้วเรียบร้อยใช่ไหม องค์ท่านผ่านมาบอกองค์ท่านผ่านบอกผมว่า ดีใจไหมลูก สบายตัวขึ้นเยอะเลยใช่ไหมนั่นแหละมันหมดเวรหมดกรรมกันแล้วด้วยแค่นั้นแหละ ตามนี้นะไปไหว้ท่านแล้วก็ไปสวดบทท่านในโบสถ์ท่านนะแล้วสวดเสร็จส่งบุญนี้ถึง สิ่งที่เคยทำเราไปอย่างนั้นจบนะครับนะครับส่งบุญนะส่งบุญให้เขานะให้ของข้อ3ข้อสุดท้าย หาหนังสือสวดมนต์ หลายๆแบบเยอะๆได้หนังสือสวดมนต์มานะครับ เอามาให้ผมที่ตำหนักราชบุรีผมจะไปแบ่งบุญต่อบุญให้คนที่โดนของเหมือนคุณนะไปสวดมนต์ให้คนที่ชีวิตไม่ดีติดกรรมติดเวรไปสวดมนต์แล้วบุญนี้ นะครับที่ผมส่งให้ใครต่อใครนะครับจะส่งให้ของที่อยู่ในตัวพรพิมลอย่างเดียวเลยนะไม่ให้ใครตามนี้นะครับจบทุกอย่าง